ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาตามฝันเจย่าจ้างวดนี้เป็นจั่งใดน้อ
เอางวดนี้ก็ฝันแล้วล่ะพี่น้องฝันแล้วแต่ว่าสิเข้าบ่เข้าก็บ่รู้เนาะงวดว่างหันก็
คันแม่นกลับหัวเขาที่เจ
เออ แม่นคันแม่นกลับหัวว่างหันก็คือเข้าเนาะแม่น
ค่ะแม่นหังบ่ได้กลับให้ FC เนาะ
แม่นเออ
เจได้บ่หมานบ่ลืมถาม
โอ๊ยบ่หมานบ่ได้แหม
เจบ่กลับหัวบ่
งวดว่างหันบ่ได้บ่ได้กลับหัวพี่น้องเอ้ยเสียดายคัก
โอ้ ยเสียดายเนาะ ค่ะ
ได้920 6กับ9ก็ตัวเดียวกันเนาะก็เว้าได้แต่เว้าซื่อๆแต่ว่าบ่เฮ็ดพี่น้อง
แม่น แต่ว่าบอกพี่น้อง FC อยู่ดิ
บอกเขาเจ้าอยู่บอกว่ากลับหัวแหน่เด้อว่าซั่นว่าแต่ว่าเจ้าของก็บ่ซื้อดอกพี่น้องงวดนี้เอาใหม่เนาะ
เออ
ครับวันนี้เอาไม่ครับเจ๊
งวดนี้เอาใหม่ งวดนี้เลขปู่เนาะพี่น้องก็เลขปู่มากระซิบคือเก่าหั่นล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าก็บ่ฝันอิหยังเนาะ
ผู้ใดเนาะครับ
อันปู่ศรีสุโธ
ปู่ศรีสุโธนะครับ
อันนี้เป็นเพียงแนวทางเนาะพี่น้องเนาะอันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ครับผม
อันเลขก็คือเลขปู่ศรีสุโธมากระซิบเนาะพี่น้องงวดนี้นั่นบอกโลดเนาะ
จ้า
ว่าปู่มากระซิบตัวใดพี่น้อง543 534เด้อพี่น้อง
543 534
534 543ผู้ใดมักก็จัดบ่มักก็ผ่านเนาะพี่น้อง534 543เลขไอ้ก็ไปตัดเล่นเอา54 45 34 43แล้วก็อย่าลืม32นำเด้อพี่น้องอย่าลืม32นำ
32นี่เป็นตัวกัน
เป็นตัวมักอีกตัวหนึ่งแม่นจ้า
โอเจมากเนาะครับ
แม่นเป็นเลขมัก32นี่เป็นเลขมักส่วนตัวดอกอันเลขปู่ก็543
543นี่เป็นเลขปูเลย
แม่นเลขปู่ก็ลองให้พี่ๆน้องๆเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะ
ครับ
งวดบางหันก็คันแม่นผู้กลับหัวก็แม่นถูก
ครับ
ก็บ่ตีเพิ่นตีโตดอกว่าแต่ว่าโตก็ยังบ่กลับ
มันก็แล้วแต่โชคดีเนาะ
แม่นแล้วแต่โชคแล้วแต่บุญวาสนาเนาะพี่น้อง
ครับ หาลางเที่ยคนที่มีโชคนี่เฮ็ดจั่งใดก็
แม่น
กลับใส่โลดเดะเนาะ
แม่นปู่เลาก็ให้มาหลายงวดแล้วเด้พี่น้อง
แม่น
งวดถือ700,000กับเมียนปูมาให้บอกเจ๊
ปู่แม่นปู่มาให้งวดนั้นเลาให้527ตั้งแต่เริ่มเอาถ่ายให้หมู่ถ่ายคลิปเนาะ
ครับ
527เพิ่นก็เข้ามา52แม่นบ่
ครับ
งวดนั้นน่ะเพิ่นก็ให้เลขมาครบ3ตัวอยู่แต่ว่าเจ้าของมัก5ก็เลยเป็น529 592แต่ที่จริงเลาก็มาอยู่เลข3นั่นน่ะมาครบ3ตัวอยู่ก็เลยได้แต่92แต่ว่างวดมีงวดหลุดไปงวดหนึ่งเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลุดไปงวดหนึ่งก็เป็นธรรมดาเนาะพี่น้องก็มีหลุดมีเข้าแหน่
ครับ ส่วนมากของเจ๊ญาสิเป็นเลขแนวทางที่มาจากปู่แม่นบ่ครับปู่เป็น
แม่นแนวทางปู่
เข้าฝันมันครับ ส่วนมากสิเป็นฝัน
แม่นเป็นฝันก็แม่นบ่ฝันก็แม่นจั่งซี้นะ
ครับ
แต่ว่าส่วนหลายนี่สิมันบ่แม่นฝันดอก
คล้ายๆบ่ครับหรือจั่งใดครับ
เป็นคือจั่งเราบางเที่ยเพิ่นก็สิให้เห็นเป็นโตคืองวดว่างหั้น920ที่เพิ่นเอาเก้าเป็นหกหกเป็นเก้านั่น
สัมผัสบ่ครับ ครับ
อันนั้นเห็นเป็นโตเดะนั่นน่ะ
สัมผัสได้เลย เห็นเป็นโตเลยติครับ
แม่นเห็นเป็นโตบักใหญ่ใหญ่นั่นล่ะ เห็นด้วยตาทางในเราหั้นล่ะคือว่าเราหลับตาอยู่แต่เราก็สามารถที่ว่าสิเห็นเลข
ครับผม ครับๆเพราะเจ๊ญานี่เป็นคนมีเซนส์เนาะครับ
อันนี้ จ้าก็สิ
คนมีเซนส์นะครับ
นิดหนึ่งหน่อยหนึ่ง
จะบ่ได้มีหลาย
มีน้อยน้อย
แต่ว่ามีจิตสัมผัส
แม่นแม่น
กับคือสัมผัสกับปู่กับย่าเนาะครับเนาะ
แม่นจ้านั่นล่ะแต่ว่ารอบนี้นั่นเลาให้ได้ยิน
ให้ได้ยิน
ให้ได้ยินรอบนี้ให้ได้ยินพี่น้อง
ครับ คล้ายๆปู่เพิ่นเอิ้นมาบอกบ่หรือจั่งใดครับ
คือเรานอนอยู่จั่งซี้เรานอนเวลาเรานอนตื่นขึ้นจั่งซี้น่ะ
ครับผม
สิได้ยินเลยนอน
ยิน
เข้าหูมา
ตื่นขึ้น
เสียง
เลยติครับ
เออ
ชัดเจนบ่ครับยินเสียง
ชัดเจนเลยงวดนี้เลาว่าจั่งซี้อันก่อนสิออกเลขลาว42รอบนั้นเด้อ
ครับ
รอบวันจันทร์เลาว่าจั่งซี้ล่ะ543 534โตเก่าเด้อว่าซั้นว่าเอ้าโตเก่ามันก็42ตั่วว่าซั้นว่า
ครับ
มื้อวันจันทร์เลขออก
ครับที่ผ่านมามันบ่
เออตำลาวน่ะเป็น42พี่น้องเบิ่งโลดล่ะหมู่ก็ว่าเอ้าตัวเก่ามันก็เป็น42ตั่วก็แนวก็ไปคิดใส่ตั้งแต่ไทยเนาะรัฐบาลเนาะ
ครับ เราไปรัฐบาลเนาะ
ก็บ่ได้คิด เออแต่ว่าก็เอาไว้ในใจจักโตแหน่พี่น้องบัดห่าเลามาบอกอีกบัดห่าเลาให้อีกนะ
เอาไป ครับ มันก็บ่แน่เนาะ
เออ มันก็บ่แน่ก็แนมๆไว้เบิ่งๆไว้เผื่อเลามาบอกห่าเผื่อมันแม่นอีกเนาะพี่น้อง
ครับ
อืม
มันเป็นไปได้หมดเนาะ
แม่นเป็นแนวทางให้พี่ๆน้องๆ
ครับ
เอาไปพิจารณาเบิ่งเพราะว่าก็บ่มีผู้ใดรู้เนาะว่ามันสิมาตัวใด
ครับ
เป็นเพียงแค่แนวทางให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกๆช่องเบิ่งเนาะจ้าว่า
ครับ เราสัมผัสได้จั่งใดก็มาบอกพี่น้อง FC เนาะครับเนาะ
แม่ นจ้าคือเราเอามาเว้าสู่ฟังเอาเป็นเรื่องเล่าเนาะพี่น้องให้คิดว่าเป็นเรื่องเล่าสู่กันฟังเป็นแนวทาง
ครับ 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 อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
แม่นจ้า
พี่น้องบางคนอาจจะบ่เชื่อ คันบ่เชื่อก็บ่เป็นหยังก็ผ่านไปเนาะครับ
จ้าบ่เป็นหยังก็ผ่านไปคันบ่เชื่อก็บ่เป็นหยังก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
อืมแต่ว่าส่วนหลายคันผู้ใดเชื่อผู้ใดศรัทธาก็มักสิได้เดะเพราะว่าเราบางเที่ยเราก็พึ่งคนบ่ได้เนาะ
ครับ เพราะว่าศรัทธามันเกิดขึ้น แล้วก็ความเชื่อมันมีมันก็ได้เดะแม่นบ่ครับ
แม่นความเชื่อ แม่น แม่นเพราะว่าได้นำเลามาหลายแล้วอะนะก็หลายเติบจั่งซี้นะ
บางคน ครับ เพราะว่าของเจ๊นี่สัมผัส คือว่าสัมผัสกับปู่มาตลอดแม่นบ่ครับที่ได้แม่นบ่ครับ
แม่น ตั้งแต่ที่เอาเลามาอยู่บ้านเอาเว้าง่ายง่ายตั้งแต่เอาเลามา ก็สิสัมผัสได้
ครับ คือเลขปู่เลขย่าเนาะ
เลขปู่เลขย่า
จนได้สร้างบ้านเนาะเจ๊
เออ
ได้สร้างบ้านได้ออกรถก็ย้อน
จ้า
รถสี่ประตูพุ่นเนาะ
ปู่
ได้บ้านได้รถ
ครับ
เออรถเจ็ดที่นั่ง
ปู่ให้อย่างเดียวแม่นบ่ครับป๊าดพี่
แม่น
เจ็ด
น้อง
แนวทางของปู่พี่น้อง
ที่นั่ง
ครับ
แต่ว่าคันตามที่มันอันท้ายเจย่านี่ก็แม่นอีหลี
เออ
แต่ว่าเฮาสิเอาเป็นบ่เท่านั้น
เจ็ดที่นั่ง แม่น
เพิ่นให้ถูกอีหลี
แม่น
ค่ะ
เจ็ดที่นั่งได้รถมานั่นก็บ่ได้บอกหมู่เดะนั่นนะ
ไปออกอยู่ทะเบียน
9119แม่นงวดนั้นน่ะ91เลยน่ะหมู่ก็สิจ่มให้อยู่ดอก
จับตาเจย่าไว้เด้ อ FC เจย่านี่เพิ่นเคยโศกเคยหมานน้ำปูนี่มาหลายงวดแล้ว
จ้า
คนมีเซนส์เนาะ
เออเคยได้นำปู่พี่น้องเว้าง่ายๆเราเชื่อเราศรัทธาในเพิ่นเราก็ได้นำเพิ่น
แต่ว่าบางเทื่อเพิ่นอาจสิบังนิดๆเราต้องเอาให้เป็นบ่
แม่น แม่น
ค่ะ
โอ๊ยแต่ก่อนบ่บังเดะสามโตตรงเลย
มาหลังๆนี่อยากบังมันบ่เจ๊
แม่นอยากบังอยากมาอยู่ข้างหน้าสังเกตแล้วถ้าเลาบอกนี่สิมาอยู่ข้างหน้าเดะสมมุติงวดนั้นเลาบอก527แม่นบ่
ค่ะ
ก็มาอยู่52
งวดว่างหัน920
งวดหั้น 920ก็เป็น6บัดทีนี้งวดที่ว่าอั่น392นั่นเพิ่นที่เพิ่นให้ได้เห็นคือ925ก็มาอยู่ข้างหน้า
แม่น ค่ะ เฮา
เจ๊ยกให้เบิ่งนะครับ
ต้องจับทางให้ถูก
เจ๊ย่าก็บอกกลับหัวพุ่นนี่เนาะเจ๊ย่าบอกกลับหัว
แม่น
บอกอยู่
เอา
บอก
ได้บอก
เอาจับไป
อยู่
FC อยู่
ตรงๆเลยเด้อครับ
งวดว่างหั้นน่ะก็บอกอยู่ว่าหั้นเลขเก้ากับเลขหกมันตัวเดียวกันเด้อเลขปู่น่ะก็คือ920งวดว่างหั้น
เอาแคปหน้าจอเด้อเอา
ค่ะ
นิ่งๆไว้เลยครับนะ
นิ่งๆกันเจ๊นิ่งๆเลยครับ
แง้นขึ้นมาจักหน่อยนะครับทั้งไต
หนึ่ง
ครับครับ
โอเค โอเค
ตัวมักตัวชอบตัวใดเนาะค่ะเจ๊
เอามักอีหลีน่ะก็คือ4334กับ3223มันก็มีอยู่ส่ำนี้เราก็เลยมักหมด
อัน ขีดเส้นใต้43ให้นำแหน่ค่ะ
43อันนี้คือตัวมักเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวรอแป๊บนะครับ เจ๊ขีดเส้นใต้ให้แล้วนะครับ
เอาพี่น้องนำไปพิจารณานะครับ4334 4332
แม่นแม่น
อ๋อ
พี่น้องไปกลับเอาเด้อ
สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
จ้า
ก็ตามนี้แหละครับพี่น้องครับเอานิ่งๆแป๊บหนึ่งเจ๊ครับ
ไปกลับเอาไปตัดเอาพี่น้อง
ให้พี่น้องเพิ่นแคปหน้าจอครับ โอเคครับ
อันนี้เลขปูมาบอกนะครับเจ
เลขปู่ เลขปู่เดี๋ยวสิแถมเลขกุมารทองให้อีกเด้อพี่น้องสิมีเลขกุมารทองมาบอกอีก
กุมารทอง
เอาตัวนี้ขอบคุณเจ๊หลายๆครับ
แม่น
เอานี่ลงก่อนครับเอา
มาสิแถมเลขกุมารทองให้อีก
เอาแบบนี้
กุมารทองว่าจังไดครับ
พี่น้องสิมีแนวทางเลขกุมารทองมาบอกเด้อ งวดว่างหันเขาสองตัวเลยเด้ทั้ง2426พี่น้อง
อืม
บุ้ย
เขาเจ้าได้บักหลายหนึ่ง วันนี้สิเอามาฝากพี่ๆน้องๆให้แนมเบิ่งไว้เด้อพี่น้องหรือว่าติดไว้เลยก็ได้
อืม
ค่ะ
เลขกุมารทองเอาช็อตเด็ดๆไปเลยเนาะพี่น้อง กุมารทองกะ32กับ34เด้อพี่น้อง อันนี้
สามสอง
สาม
บ่แม่น
สามสี่
สองสามสี่
แม่น
เอ้า
บ่แม่นเว้าเตะใส่เลขปู่ มากระซิบเด้มันแม่นอีหลีพี่น้อง เลขกุมารทอง
มันมาตรงกันกับเลขคู่ตัวนี้
เออมันมาตรงกันกับเลขปู่เลย ว่างหันเขาเจ้าได้สองตัวเลยได้ทั้ง24ทั้ง 26
เพิ่นได้มาแล้วจะงวดเจ้
โหก็ไปพ้อเลางวดนี้เลาว่าซื้อโลดฟ้าวไปหาซื้อฟ้าว
บุ้ย
เจ้าไหนเจ๊
32กับ34 เลาว่า
1 สิงหาคมนี่บ่ครับ
แม่1สิงหาคมเลาว่าเจ้าฟ้าวไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้โลดเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นบอกหั้นน่ะ
เอาพี่น้องนำไปพิจารณาเด้อ
เพิ่นได้มา
กุมารทองบ่ครับ
นะครับ
แม่นเลขกุมารทอง
เพิ่นบอกฟ้าวหาไปซื้อติ
แม่นอีหลีเด้พี่น้อง แม่น